บอึ่งไข่ <laughs> เจ้าของแบรนด์อย่าว่าเด้อครับเด้อ เห็นอึ่งไข่ปะ
โอ้ยตากินอีหยังน้อนั่น
อึ่งไข่ เอ้าหมวย
เอา
มาตอนไหนอะ
เอาว่าหันนี่แล้วนี่
เจ้าของแบรนด์มาเองครับ สวัสดีครับพี่น้องมาอยู่กับผมซ่องชายหล่า Channel พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยจั๊บพี่บูลพี่น้อง มื้อนี้แบบแซ่บๆ เต็มหม้ออู้เอ้า อู้หู หอมพริกไทยดำอีหลีพี่น้อง ใส่คะน้า สูตรพี่บูลเนี่ยต้องมีคะน้าแล้วก็พริกหน้าพี่น้อง พริกหน้าคือหยัง พริกหน้าก็คือนี่ครับพี่น้องเป็นแคบหมูเจียวใส่กับ กระเทียมพี่น้องนี่เทออกมาเลยก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โห นี่พริกหน้า โอ้ ตักออกมาอีกพี่น้องนี่ อืม แล้วก็ ใส่ตัวนี้เป็นหอมเจียว ราดลงไปเลยพี่น้อง หอมเจียวใส่จักสองห่อพี่น้อง เพราะว่าต้มสองห่อนะครับจะแถมมาให้ หลายจะได้หอมๆครับ แล้วก็พริกป่นพริกป่นเนี่ยก็แถมมาคือกันครับพี่น้อง เผ็ดๆสวงๆมื้อนี้ ช่วงบ่ายๆวันนี้ผมกินตอนบ่ายๆพี่น้อง โอ้ ทีเด็ดพี่น้อง ฤดูกาลตามฤดูกาล นี่ ก๋วยจั๊บอึ่งไข่ <laughs> เจ้าของแบรนด์อย่าว่าเด้อครับเด้อ เอาอันเครื่องเงินมาใส่ <laughs> เป็นอึ่งไข่พี่น้อง เจ้าของแบรนด์มันชื่อว่าผมบ่น้อผมคือไอ้นั่นแท้ปะอ๋อ อ่ะพี่น้องมาแซ่บๆกับสลามา นี่ครับหน้าซองก็จะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมาครับ โอ้หิวหิวหิวหอม ขออนุญาตคนกันเลยพี่น้องคนเห็น เพิ่นเอิ้นว่า พริกหน้าครับเจ้าของแบรนด์เพิ่นก็เป็นผู้งามๆเลยดอกพี่น้อง รู้รู้ไอ้ลูกน้องพี่น้องอาจจะรู้จักเพิ่นเนาะ พากินพาแซ่บพี่น้องนี่เจ้าของแบรนด์เพิ่นเด้อ เจ้าของแบรนด์ก๋วยจั๊บตัวนี้พี่น้องเปิดตัวมาได้แค่บ่กี่อาทิตย์พี่น้องขายถล่มทลาย ตอนนี้ คันพี่น้องสั่งตอนนี้อาจจะทันครับแต่คันช้ากว่านี้ประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะเบิดครับเพราะว่าขายดีแฮงครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่ทักไปถาม โอ้จะหมดแล้วเพิ่นว่าจะหมดแล้ว ขออนุญาตชิมเด้อพี่น้องโอ้ เส้นเหนียวเคยไปกินอยู่อั่น อยู่พี่บุญอยู่ร้าน แซ่บพี่น้องตอนนี้ หมูหมวยเลยเฮ็ดมาขายเลยพี่น้องสูตรก๋วยจั๊บที่มีพริกหน้านี่ครับพริกหน้าจะมีแคบหมูตัวนี้พี่น้องเป็นเจ้าเดียวครับที่เฮ็ดก๋วยจั๊บสำเร็จแบบก๋วยจั๊บแห้งที่มีพริกหน้าเจ้าอื่นสิบ่มีครับ อื้อหือ โอ้โห นี่เครื่อง เครื่องที่จะใส่ครับ จะมีคะน้าครับ มีหมูยอพี่น้อง แล้วก็แถมให้หน่อยนึงครับ เป็นอึ่ง <laughs> แต่ว่า แต่ว่าไอ้ ก๋วยจั๊บเพิ่นที่สั่งมาบ่มีอึ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าสั่งไปซื้อแล้ว เอ้า เจ้ารีวิวคือมีอึ่ง อย่าว่าจั่งซี้เด้อ อันนี้ผมเอามาเองพี่น้อง <laughs> อื้อหือ โอ้ยหอมจังหน่อย ลืมลืมไปน้องลืม โอ้ย เส้นเหนียว อร่อย พี่น้อง เห็นอึ่งไข่ปะ
โอ้ยตากินอีหยังน้อนั่น
อึ่งไข่ เอ้า หมวย
เอา
มาตอนไหนอะ
เอาว่าหันนี่แล้วนี่
เจ้าของแบรนด์มาเองครับพี่น้อง
โอ้ยสวัสดีค่ะ ขออนุญาต เอฟ ซี ชายหล่า Channel ด้วยจ้า กินก๋วยจั๊บยี่ห้อได้นี่
เอา ยี่ห้อพากิน พาแซบแต่ว่ามีอึ่งเนี่ย
เอาบ่
อันนี้ อันนี้มาใส่เองนะเนี่ย
ปาดก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอ่าเขาเรียกอะไรนะ อาแดปบ่ใส่อึ่งพร้อมฤดูกาลอึ่งเนาะ
<laughs> แม่นตามฤดูกาลพี่น้อง
อุ้ยหอมน้ำซุปมาก
เมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่ว่าเจ้าของแบรนด์มันชื่อว่าบ่เป็นเจ้าของแบรนด์มาเองเลยครับ
เป็นหยัง
เอาสะอึ่งมาใส่ไง
โอ้ย เอาเลย เอาเลย จริง ๆ mix ได้หมดตามต้องการ
อึ่งไข่อึ่งไข่อึ่งไข่
แซ่บๆด้วยหัวหน้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
สั่งซื้อได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ตามนี้ครับหน้าเพจครับผม อือหือ เอาเอาพี่น้อง อือหือ อืม แซ่บอีหลี บ่ต่างจากที่ผมไปกินอยู่อั่น บ่ต่างจากผมไปกินอยู่พิบูลเลยพี่น้อง ที่เด็ดจะอยู่ตรงพริกหน้าพี่น้อง พริกหน้าที่เป็นแคบหมูเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ ก๋วยจั๊บเราเข้มข้น บวกกับไข่อึ่ง ก๋วยจั๊บไข่อึ่ง อ๋อ ก๋วยจั๊บอึ่งไข่ไป <laughs> เนาะ อื้อหือ แซ่บ ก๋วยจั๊บบ่แซ่บแล้ว มาเจออึ่งไข่ โอ้ ละลาย แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้เจ้าของแบรนด์มาเฮ็ดให้กินเองเลย อื้อหือ อื้อหือ นัว อร่อย สองห่อได้พี่น้องเบิ่งเต็มจานเลย จานบักใหญ่เลยนี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจากตัวกับจานนะครับ หัวพิษบ่เป็นจานครับ ถาด <laughs> ถาดเต็มถาดเลยครับ อื้อหือ อืมจะมีคะน้าใส่ครับ ครับ ก๋วยจั๊บอุบล แต่ว่าสูตรพี่บุญมังสาหาร แต่เป็นของ แบรนด์ พากิน พาแซบ ก๋วยจั๊บพากิน อืม อืม อร่อยตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้าย อืม อื้อหือ ที่สุดของที่สุด แซ่บพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปสั่งมาชิมเบิ่งพี่น้อง จั่งซี้เลย โอ้โห เข้มข้น เส้นเหนียว แล้วก็เครื่องหอมของไอ้พริกหน้าที่มันเป็นแคบหมูเจียวใส่กับกระเทียมพี่น้อง จั่งซี้เลยหอม ครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel ด้วยครับ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อผมจะเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ จะเป็นลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็เอาจั่งซี้ คันผมเว้าพี่น้องจะบ่เข้าใจเจ้าของแบรนด์อธิบายได้บ่ฮึ <laughs> เจ้าของแบรนด์งานรัดตัวพี่น้องต้องไปเฝ้าส่งของเด้อ ลูกค้าสั่งหลายหลายพี่น้อง มาทีนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนช่องทางซื้อเป็นลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าหน้าเพจครับตรงนี้ครับ พากินพาแซ่บแบบนี้ Channel ครับ จะสองทาง แต่ว่าท่านส่งขั้นสั่งทางลิงก์ไลน์ทางใต้คอมเมนต์อาจจะง่าย เพราะว่าจะมีแอดมินตอบให้ครับ จะได้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ